สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านแม่โกปีนะครับ นี่เป็นสำนักสงฆ์ บ้านแม่โกปี เรามาดูบรรยากาศที่ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ลมแรงมากนะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ในหุบเขา ในร่องน้ำ อยู่ในเขตของอะไรนี่นะครับ ของ ตำบลแม่ยวมน้อย อำเภอ ขุนยวม แม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นบรรยากาศ พอดีเขาจะมีงานทำบุญ ทอดผ้าป่านะครับนี่ เรามาร่วมงานนะครับ ร่วมงานทอดผ้าป่านะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ศาลาหลังใหม่ แต่ว่ายัง ไม่เสร็จนะครับ แต่พื้นที่หมู่บ้านแถวนี้จะอยู่แบบ บนเป็นเขาเป็น นี่ครับอยู่บน ที่ก็จะหาที่ราบจะหายากหน่อย ก็ใครที่ผ่านมาทางนี้ก็ลอง มาแวะดูมาร่วมทำบุญกันนะครับ เป็นศาลาหลังเก่า น่าจะเป็นหลังที่สองที่เขาสร้างมา แต่มันก็ จะทำศาลาหลังใหม่กว้างใหญ่ ล่างก็จะเป็นบ้านแม่โกปีนะครับ ข้างมันจะเป็นโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่โกปี หมู่บ้านก็จะอยู่ตาม ลำน้ำริมน้ำทั้งสองฝั่งนะครับ พอดี
เกปูไทยตะก็ไทยตะก็
ช่วงกลางคืนเขาจะมีการละเล่น การแสดงของเด็กๆนะครับ แล้วก็ของ กลุ่มแม่บ้าน
แต่ เออมอบมอบคนเดียวละอ่ะ ลัดดูอัดดูเลยกัน
มีสอยดาว มีการแสดงเล็กๆน้อยๆนะครับ
เออโอเคโอเค แล้วแล้วแต่ไม่ได้เอาไป แล้วแหละนี่กิโลเราไม่ได้ได้แบบกิโลนะ ประเด็นคือขี้ละลิ้นที่กิโล ชิโลนะ
จะแสดงช่วงกลางคืนนะครับมีการละเล่น
เออ ขั้นรายการที่บอก อ๋อเสร็จแล้วก็ปีละแม่บ้านเนาะ เพื่อก็ เพื่อก็เหมือนแล้วศิลปินเนาะ เอาสิเจเลยเนี่ย เนาะไอ้สิเจฮะ อ๋อเออ เออ มาเอาสิเจเลยเนาะมาแฮอือว่าไทยเนาะ แฮก็ได้สักกี่เนี่ย
ปุโพแวโพก
ไป็
ดีก็กาขอนมัสการ
การแสดงของ
ตุเจ้าก็รูปเนาะนะเด้อ วันนี้ข้าพเจ้าทวีศีลเนาะ ดอบต ค่อย ตึกเถียนแม่นอบรอเนาะโตโทรศัพท์การเนาะบต จะแหละ ทวีทรัพย์เนาะเนี่ย นี่กะบตเนี่ยพี่แหละ เออกเกษตรทรัพย์แน่เนาะเอาพลึกพลึกกันเหรอ อ๋อสวัสดีครับบต วันนี้สิยานะ นักวิ่งก็ลืมโทรมาก็ เออแล้วมาช้าเนาะ
ล้อแหละนี่กิโลတော့မတက်တဲ့ပဲကီလိုနဲ့ ပတ်တဲ့ကျူခီလာလင်တကီလိုချီလောနာ
จะแสดงช่วงกลางคืนนะครับมีการละเล่น
เออ ข้างรายการที่บอก อ๋อเสร็จแล้วก็ปีละแม่บ้านเนาะ เพื่อก็ เพื่อก็เหมือนแล้วศิลปินเนาะ เอาสิเจเลยเนี่ย เนาะไอ้สิเจฮะ อ๋อเออเออ มาเอาสิเจเลยเนาะมาแฮอือว่าไทยเนาะ แฮก็ได้สักกี่เนี่ย
ปุโพแวโพก
ไป็
ดีก็กาขอนมัสการ
การแสดงของ
ตุเจ้าก็รูปเนาะนะเด้อ วันนี้ข้าพเจ้าทวีศีลเนาะ ดอบต ค่อย ตึกเถียนแม่นอบรอเนาะโตโทรศัพท์การเนาะบต จะแหละ ทวีทรัพย์เนาะเนี่ย นี่กะบตเนี่ยพี่แหละ เออเกษตรทรัพย์แน่เนาะเอาพลึกพลึกกันเหรอ อ๋อสวัสดีครับบต วันนี้สิยานะ นักวิ่งก็ลืมโทรมาก็ เออแล้วมาช้าเนาะ
ช่วงกลางคืนนะครับ จะมี งานบุญพรุ่งนี้มีการแสดง บนเวทีมีสอยดาว มีการละเล่นต่างๆนะครับ
มาชีพวแม่ทีเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศทางด้านสอยดาวนะครับ
มันนึงสิ สินอมา เดซะสกโดลา
ดูบรรยากาศ
โอ้ เธอละยชมทอ นสาเบนอ เนนาลตาเอลา
นี่คือ อ๋อสอยดาวสอยดาว เป็นสอยดาวครับมีสอยดาวอยู่ตรงนี้ พอเราใส่ปุ๊บมันได้
เรียนเชิญทุกท่านนะครับสอยดาวของเรายังมีอีกเยอะนะครับของรางวัลใหญ่ๆยังมีอีกเยอะนะครับ
เอ่อเรา
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
มาสอยเบอร์ตรงนี้แล้วก็ไปทางนี้
ไปได้เลย อ่า
จะมีของขวัญอยู่ตรงนี้นะ
น้องเยาวชนจิตอาสาช่วยดูให้เหลือป้าตีม ผมแบบแป๊บหนึ่งนะครับ
เออมาสอยดาวนะครับ
ของรางวัลยังอีกเยอะนะครับเราสามารถไปเลือกซื้อเบอร์ละยี่สิบบาทแล้วก็มาแลกของรางวัลทางนี้ได้เลยครับ
เออ นี่การสอยดาว
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง กัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่กำลังมานะครับ
พอดีพื้นที่จะ เอ่อไม่ค่อยเยอะ
รางวัลใหญ่เรายังมีเยอะนะครับเรียนเชิญครับ
พื้นที่พื้นที่ พื้นที่เล็กๆนะครับแต่ว่าเขาจัดแบบ ให้บรรยากาศผ่อนคลายอย่างนี้
เรายังมีอีกเยอะนะครับ รางวัลใหญ่ก็ยังมีอีกเยอะครับเรียนเชิญทุกท่านครับเบอร์ละยี่สิบบาทครับ
เออแต่ผมเนี่ยผมกลัวมันเจ๊ ที่พวกที่ที่เนาะ มาจ้าโนโนนะ เออห้างย่อย่อในที่พวกคือละเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยซ้ายขวาเออเนี่ยตับเลือดมืออ่ะตับเลือดละผ้าโด
ช่วงนี้ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เช้าวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ที่บ้านแม่โกปีนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ แล้วก็หมู่บ้านก็จะ อยู่ขึ้น เลียบไปตาม แม่น้ำทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีงานบุญที่วัด แม่โกปีนะครับ เป็นสถานที่ที่เขาเตรียมไว้ ตอนนี้บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก็ยังเช้าๆนะครับให้ดูบรรยากาศ นี่เป็น เขาก็ปรับปรุงมา หลายรอบแล้วนะครับ เขาเตรียม มันจะมีกลุ่ม แม่บ้านเขาก็มาเตรียมอาหาร เป็นโรงทานก็มีครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยว ครับ ช่วงเช้าก็เตรียม นี่ในโรงครัว ดูบรรยากาศช่วงเช้านะครับกำลังเตรียมอาหาร
กูคีจะเรียกว่ากูปีคี
ตอนนี้วันที่สามสิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะเดินไปหาเล โกปีคีเนาะโกปีโกปีคีเนโอเลอตำบลแม่ยวมน้อยอำเภอขุนยวมเวแมวสอนเนาะ เดินเอ่อภาษาเมื่อพันที่ ดับบ้างเลย
เจลาปาโอเลกูคี
พันที่เจลาป่าเดอพันที่
ปอเพปา
ปอเพป่านะโอเล อีโกคีเดกาโอเล ก็ปีคีกันนะเดี๋ยวมูลสานะเดี๋ยวซ้ำไม่ให้อุทาได้หน่อยเดี๋ยวสักคืออุทาดีกว่า
คือเรามาจิบจิบขอจะเลมุจิคี ดันมันก็ลือทาระ แต่โมอุซาเจระกันนะแต่ฮนับลบญานะฮัตุยกลาดมาบุเกตะกิเกปเกตกรว่าตอตะเกอุดาทาระจุเลยกูคี นะจะเลียวโอ้ยกูปีคี แล้วก็กะลาจิลาปาจะเลียวเนี่ย ว่าปอเพปา ตุกรตาอุดาทาเปล ทาทุคุปอพอนั่นล่ะ โท คูเป ซา กว่ากว่าเรื่องกันไม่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 เลย
ที่นาเรียบร้อยเนี่ย
อืม
หลังที่นายเรียบร้อย
เนี่ย เนี่ยมาเนี่ยเนี่ยใส่อุ้ยเนี่ย
มันจะรู้บ่ทางกันแล้ว
เฮ้ย
是普可帕嘎帕那西ผู้ พอ กาพ ตามมือเลโอ มอเต ก ตามมือเล โอมอเต กว่าทอโลโล คี พา โลโล มูเจน สาเม ปลาซาปลาซา คุ พอดอดี สาวอาลอกา เล อีเนี่ยอีชัวฮะ
บูตาคู คู บูตาคูคูบูตาคู คูบูตาคู เกิจา
เพหาจะดบวลขีดาวจะทีก็นานบดจีได้ ที่นั่นเลยซอย
ที่นักเรียนนี่บล
อืมเพหาจะบวลขีดาว เด้อกูดอกว่าท่านเป็นยาบาดบาดสัญญาบ่
มาละ
อือน่าจีน่าจะว่าสัญญา กูจะเล่นแต่ละสัญญา เลย ที่เกมทำ ที่เกที่เกที่เก ที่เกโม พอเด คออีที่เกโมพอเด คอ อีสาเวทอ เนลูเนดีสาเวทอเนลูเน ที่เกโม
ที่นักแล้วละเก็บก็แฮมก็แฮ นั่นแหละ
แต่นี่ก็ดอก
นู่นทา ยีคาเรียวมีกบิกโลนี่ทากบิกี อ่ะปรินาหัวปะนับเลยเลยซอย
นอกขวาที่ฉันจะกินน้ำรสได้
นี่ยัง
มันจะมันมาท่านะสิบมาหาเจมันจะมันยับปลาเลยจ้ะนี่
อันนี้สันเดมา
ยับปลาเลยมา
ตอนนี้กำลังจะ เตรียมงานนะครับเริ่ม ไปแห่ต้น ผ้าป่าขึ้นมาจากหมู่บ้านนะครับ ในวันที่ สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะเดี๋ยวให้มาบูดา เลอโกปิคีเนาะและตำบลแม่ยวมในอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ว่าแห่ แห่ตัวบูเนาะแห่แค่บ้าแห่หน่อย แห่มือว่า ก็เราบรรยากาศ อย่าแห่รออย่า มือหัดตีระ วันนี้เขามีงาน ทำบุญผ้าป่าที่ บ้านแม่โกปีนะครับบ้านโกปีตำบล แม่ยวมน้อยอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้กำลังแห่จากหมู่บ้านขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วัดนะครับวัดอยู่ฝั่งโน้นนะครับที่เห็นศาลาสีแดงนะครับ เราเคเราเคยมาแห่ไปเนาะภาษาเลทอเลอร์จอมันเนาะเลอวัดมันเนาะ โอ้เลอหมู่บ้านนะแค่และหน้าโรงเรียนเดี๋ยวแค่ทอ อืมมาขอดโต ก็ปีกลวน เออพญาแห่เรื่องสิเนาะ เลอแม่อ แม่หาดบุคี วันโน แม่แจ็คคี เนี่ยนะ ตะโกคี ละกาคีละกากโล อีโกคี แห่เรื่องสิเนาะ ไป คือว่าแห่เราเลอ ไม่หาดเลยเนาะ พอแล้วเปล่า เรื่องสิ ก็เราบรรยากาศเนาะให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่บริเวณวัดแล้วนะครับ คนมาเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ มาแห่ต้นบุญขึ้นมาที่ ในบริเวณที่ทำพิธีแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพิธีจะเริ่มแล้วนะครับ ใครบุราสามาบุราลีเนาะ ทอดมาป่า
ต่อมาแล้ว ให้มาสิ่งนั้นคนรู้ว่าในมาถือเวลาแล้วก็มาจากบุตรบ้านเนาะ แล้วสอบกับพระตัวนี้เนาะ เนาะไม่เราแต่จากผู้ว่าสัญญาได้บางการตัวเราเริ่มที่เราจะพูดไป เราจะได้เจ๊เนาะ เรามาในเรื่องของเราได้ถึงตั้งใจเราได้แค่บุตรบ้านแล้วก็เนาะ